I'ma make you pump like that. Make you pump that. Make you pump like that. Make you pump that.
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะครูฝ้ายกับเด็กๆจะพากันเล่นเกม bingo ซึ่งเราเรียนเกี่ยวกับเรื่องของวิชาการเรียนในโรงเรียนไปแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกมสนุกๆกันเนาะ วันนี้ลูกเรามีของรางวัลนะคะ ก็คือ เนื่องจากว่ามันมีวิชาน้อย แล้วช่องเราก็น้อยด้วย ฉะนั้นเราจะ bingo พร้อมกันเยอะแน่นอนนะคะ วันนี้ครูจะมีกบเหลาดินสอ เป็นของน่ารักน่ารักนี่แหละนะคะ ก็ใคร bingo ก็จะได้กบเหลาดินสอไปนะก็มาดูกันนะคะ นักเรียน ดูของเพื่อนข้างๆซิเพื่อนเขียนเรียบร้อยหรือยังลูก ห้ามซ้ำกันด้วยนะ ห้ามซ้ำกันด้วยลูกห้ามซ้ำกันนะคะ พร้อมยังลูกวิชาแรกวิชาแรก ไปนะไปนะ วิชาแรกนะคะก็คือ ไทย ใครมีไทยลูกก็ให้วงกลมไว้นะคะ นักเรียนเคยเล่น bingo ไหม ก็คือใครที่ ไม่ว่าจะเป็นแถวแนวนอน แนวตั้ง แนวทะแยงเอาแค่3แนวแล้วกันเนาะแนวนอน แนวตั้งแล้วก็แนวทะแยงนะคะ ใครที่ครบ3แนวนี้ก่อนถือว่า bingo โอเคนะ วิชาแรกคือไทยนะคะ ไหนใครมีไทยบ้างลูกใครมีไทยบ้าง โอ้เยอะเลย ถัดไปค่ะ Next subject is IT IT มีไหมคะ มีไหมไหนใครจะ bingo แล้วลูก ไหนใครจะ bingo แล้ว เฮ้ย มีด้วย โอ้มีเดี๋ยว โอ้มีอยู่นะโอเค โอเค เอามาลุ้นกันค่ะ วิชาที่3อะไรดีลูก อะไรดี อันนี้คุณครูพิมพ์ไว้โดยที่คุณครูไม่รู้เลยนะว่าหนูเขียนอะไรบ้างถูกไหมฉะนั้นไม่มีลำเอียงนะคะ คุณครูก็พิมพ์ไปตามที่คุณครูอยากพิมพ์ วิชาที่3ค่ะคือ Health education Health education ยังไม่มีใครบิงใช่ไหมลูก ยังไม่บิงนะ โอเค ต่อวิชาที่4ค่ะ Next subject is geography Geography บิงเหรอลูก ไหนเอาออกมาให้ครูดูซิมาโชว์ค่ะ เพื่อนบิงด้วยนะ ออกมาให้มาดูลูกเราจะมาเช็คด้วยกันนะคะ อยู่ตรงนี้แหละลูกอยู่ตรงนี้แหละ เพื่อนมี <laughs> ลายมือเหรอลูกไม่เป็นไร เพื่อนมีไทย มี IT แล้วก็มี Geography โอเคอันนี้บิงคนแรกอ่ะอยู่ตรงนี้ก่อนลูกนุกกระบิงมาลูกดูสิ อันนี้เพื่อนมีไทย IT แล้วก็ Geography อ่ะบิงสองคน เนื่องจากว่าสองคนนี้เป็นสองคนแรกเนาะพิเศษ เพราะฉะนั้นของรางวัลก็จะพิเศษหน่อยอันนี้ถือให้หน่อยลูก ถ่ายสวยๆนะคะอยู่ตรงนี้ อ่ะอยู่ตรงนี้เลยลูกไปอยู่ข้างหน้า
ก็ยังว่า
ของรางวัลเอาเหมือนเพื่อนที่เคยเล่นไปแล้ว
บัว
อ่ะสีชมพูกับสีม่วง อ่ะอันนี้ให้เป็นใช่ไหมคะอันนี้เล็กๆนะคะ อันนี้คนแรกอ่ะลูกปรบมือให้เพื่อนหน่อย อ่ะยังมีต่อค่ะเราก็เล่นต่อลูกเรายังมีของรางวัลเยอะนะคะ <laughs> อ่ะเราต่อค่ะ แต่คนที่บิงแล้วบิงอีกไม่ได้นะลูกอ่ะนั่งให้กำลังใจเพื่อนต่อนะคะ โอเค next subject is history history ไหนใครบิงใครบิงมีคนบิงไหมเออนี่เห็นไหมจะเยอะขึ้น อ่ะเหลือบดูของเพื่อนข้างๆให้ครูหน่อยลูกเพื่อนมีครบไหมเรามีอะไรแล้วบ้างนะ โอเค อ่ะนั่งอยู่กับพี่แหละลูกนั่งอยู่กับพี่เดี๋ยวคุณครูให้เพื่อนช่วยตรวจอ่ะตรวจช่วยกันลูก เรามี IT เรามีไทย Geography แล้วก็ History เนาะ แล้วก็ Health Education อ่ะมี 5 วิชาแล้ว เหลือบดูเพื่อนข้างๆลูก ไหนใครบิงมายกมือใหม่ยกมือใหม่ โอเคอ่ะเพื่อนเพื่อนข้างๆช่วยคุณครูตรวจให้เพื่อนหน่อยลูกดูซิเพื่อนมีครบไหม ค่ะ แนวตั้งแนวนอนแนวทะแยงได้หมดนะคะ อ่ะยกมืออีกครั้งหนึ่งครูจะนับว่ามีกี่คนแล้ว คนที่บิงเมื่อกี้ลูกยกมือก่อน โอเค one two three four five six seven seven โอเค เราจะเล่นต่ออีกหนึ่งรอบนะคะ รอบนี้ใครบิงกี่คนก็คือคุณครูก็ให้กบลอยซอมหมดเลย แต่ต้องบิงในรอบถัดเนี่ยในวิชาถัดไปเท่านั้นนะคะ เออ มาลุ้นกันว่าจะมีบิงเพิ่มกี่คนนะคะ และวิชาถัดจาก history ของเราก็คือแทมทาแทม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  English English อ่ะอันนี้ลุกลุกช่วยคุณครูถือนี่หน่อยลูกมา เออ อ่ะเราจะเดินเป็นแถวเลยนะคะ อันนี้บิงใช่ไหมลูก อ่ะบิงก็จะรับกบไป คุณครูเลือกให้เลยนะคะ นี่สีเขียว กบเราดินสอนะคะ บิงไหมลูก ไม่บิง บิงไหมลูก บิงนะ อันนี้อ๋อเนี่ยถ้าแย่ง อันนี้สีเหลืองค่ะ อ่ะแถวนี้บิงไหมลูก History IT Geo บิง อันนี้สีแดงลูกสีแดง บิงไหมคะ ไม่บิง บิงไหมลูก บิงนะ IT Thai English อันนี้บิง สีเขียว บิงไหมลูก บิงนะ ไหนคุณดูก่อน English History Thai โอเค อันนี้บิงค่ะ ไปเป็นแถวเลยลูก น่าจะบิงเยอะบิงไหมคะ บิงนะไหนให้ครูดูก่อนสิลูก English โอเค โอ้ครูมีผู้ช่วยดีด้วยนะคะ นี่ผู้ช่วยเรา ค่ะ <laughs> บิงไหมลูก บิงนะ มา ค่ะ เดี๋ยวบิงไหมลูก บิงนะคะ โอ้ English มานี่บิงเยอะเลย <laughs> สีแดงลูก บิงไหมอ๋อนี่บิงแล้วเนาะ ได้แล้วเนาะ บิงไหมลูก ไม่บิง โอ้วันนี้ทุกคนได้ออกกล้องหมดทุกคนเลยนะ <laughs> บิงไหมลูก ไม่บิง บิงไหมคะ บิง มี History English Thai โอเคอ่ะสีน้ำเงิน มา บิงไหมคะ ไม่บิง บิงไหมลูก บิงไหน Thai English Geography อ่ะ บิงนะคะ มาแถวนี้ค่ะ บิงไหมลูก บิงมา ผู้ช่วยเดินตามเร็วๆลูก <laughs> ผู้ช่วยอ่านมาก ค่ะ โอเค อันนี้ได้แล้วลูกเนาะ บิงไหมคะ ไม่บิง บิงไหมลูก บิงนะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว ค่ะ บิงไหมลูก ไม่บิง จิตวรบิงไหมคะ บิง IT Thai English โอเคอ่ะ สีน้ำเงิน ไม่บิง บิงไหมลูก โอ้โห เดี๋ยว มีการเปลี่ยนสี อ่ะหัวหน้า หัวหน้า ครับ เอามา เธอมา เบิ้ลก็ได้อันเดียวลูก อันนี้บิงแล้วเนาะ บิงตั้งแต่รอบสองนะ เอาให้เพื่อนให้เพื่อน
ไม่ได้ครับไม่ได้บิงครับ
เขาไม่ได้บิงเหรอ เออไม่สั่น บิงไหมลูก บิงเนาะ บิง อันนี้อย่าแอบร้อยคุณนะลูก คนช่วย อันนี้บิงไหมคะ ไม่บิง บิงไหมลูก
ไม่รู้ครับ
บลูเดี๋ยว
มันออกมาอยู่
มันมีไอทีเดี๋ยวนี่ไง วงเห็นไหมลูก วงไอทีวงไอที
ได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้นะไม่มี PE นะลูกนะ ไม่มี math เออโอเคนี่ไม่ได้ ไม่บิง บิงไหม นะอ่ะเดินเร็วๆลูก เออผู้ช่วยวันนี้รู้สึกว่าผู้ช่วยหิวข้าวหรือเปล่าลูก หิว ไปบิงไหมคะ
ไม่ครับ
แน่แน่อย่าร้อยอย่าร้อยอีกมา ไม่บิง บิงนะลูกอ่ะสีอะไรสีเขียว สีเขียว เออผู้ช่วยเดินตามลูกผู้ช่วยเดินตาม ผู้ช่วย โอ้ผู้ช่วยเหรอบิงไหมลูก
ไม่ครับ
บิงไหมคะ นี่เด็กไม่บิงนะคะโอเคอ่ะปรบมือให้ผู้ช่วยครูหน่อยลูก เดี๋ยวเดี๋ยวผู้ช่วยบิงไหมนะลูก ไม่อาจจะว่า <laughs> ผู้ช่วยไม่บิงนะคะ แต่ว่าวันนี้ทำความดีช่วยคุณครูถืออันนี้ให้ครูเลือกให้อันนึงไม่ให้เลือกอันนึง <laughs> เออนะคะวันนี้ทุกคนเก่งมากลูกปรบมือให้ตัวเอง โอเคนะคะ เอาไว้นั่นแหละ โอเค ลูกวันนี้ก็หมดเวลาแล้วเนาะเดี๋ยวเราเจอกันคาบหน้าค่ะ บ๊ายบาย see you next time. เล่นเกมจบไปแล้วนะคะ ก็สนุกสนานวันนี้เราก็แจกแบบว่ากบเราดินสอนี่ ค่ะ โอเคงั้นเดี๋ยวเจอกันครั้งหน้านะคะบ๊ายบาย
I'ma make you pump like that. Make you pump that. Make you pump like that. Make you pump that. I'ma make you pump like that. Make you pump that. Make you pump like that. Make you pump that.